ไปดูเรื่องของการสนับสนุนสตาร์ทอัพแล้วนะครับมาดูเรื่องของการแก้หนี้สินเกษตรกรกันหน่อยนะครับล่าสุดครับคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรก็เร่งแก้หนี้เกษตรกรและเห็นชอบซื้อทรัพย์เกษตรกรที่หลุดมือและถูกขายไปหลายทอดคืนได้นะครับขณะที่องค์กรเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรแห่งประเทศไทยก็ยื่นหนังสือถึงทางด้านประธานคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูเพื่อทวงถามแผนและโครงการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหลังจากที่ครม.เองก็เห็นชอบงบกลาง สองพัน ล้านบาทแก้หนี้เกษตรกรครับ กลุ่มองค์กรเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยยื่นหนังสือถึงนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรเพื่อทวงถามการใช้งบกลาง สองพัน ล้านบาทหลังครม.เห็นชอบเพื่อแก้หนี้เกษตรกรพร้อมกับขอให้พิจารณาอนุมัติแผนและโครงการให้กับกลุ่มองค์กรที่เสนอขอรับงบประมาณรวมทั้งจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับกลุ่มองค์กรที่ขอรับการสนับสนุนครับ
เดี๋ยวนี้ปัญหาของเกษตรกรครับไม่ต้องห่วงเรื่องหนี้ครับหนี้เยอะไม่มีเงินทุนครับ แล้วเงินทุนที่เราจะใช้ได้คราวนี้ก็คือเงินจากกองทุนฟื้นฟูซึ่งไม่มีค่าดอกเบี้ย เดี๋ยวนี้เกษตรกรนี่เป็นคนที่ไม่สามารถเข้าแหล่งเงินทุนได้แล้ว หมดแล้วครับที่จะมีเงินทุนครับ
ก็ได้นะ
เอออ่ะพี่ตองถืออย่างนี้
ทีนี้นะครับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับนายจุรินทร์ก็บอกว่าจะเร่งดำเนินการให้โดยเร็วนะครับโดยที่ประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรก็เห็นชอบการจัดสรรงบประมาณกลาง สองพัน ล้านบาทแบ่งเป็นงบบริหารจัดการสำนักงานกองทุน สองร้อยสามสิบจุดแปด ล้านบาทแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกร หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทมีเกษตรกรเป้าหมาย สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รายครับและใช้ในโครงการฟื้นฟูพัฒนาชีวิตเกษตรกร สองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนอกจากนี้ยังปรับปรุงเรื่องของระเบียบของกองทุนฟื้นฟูเพื่อให้ซื้อทรัพย์ช่วยเหลือเกษตรกรที่หลุดมือและก็มีการขายต่อไปหลายทอดได้ครับ
เพราะก่อนหน้านี้กองทุนไปซื้อทรัพย์ได้ทอดเดียว เกษตรกรเป็นหนี้สถาบันการเงิน พอสถาบันการเงินยึด กองทุนก็ไปซื้อหนี้ ไปซื้อทรัพย์นั้นจากสถาบันการเงินมาเป็นหนี้กองทุนแล้วก็เกษตรกรมาชำระ แต่ว่าถ้าสถาบันการเงินไปขายต่อทอดสองทอดสามไปแล้วซื้อไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้ซื้อทอดสองทอดสามก็ซื้อกลับมาได้
ในรอบ สอง ปีก็สามารถแก้ปัญหาหนี้สินให้เกษตรกรไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย วงเงินหนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาทครับ ซึ่งการเข้าไปซื้อหนี้จากสถาบันการเงิน การเข้าไปซื้อทรัพย์สินที่ถูกยึด หรือกำลังดำเนินการขายทอดตลาดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย วงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท นอกจากนั้นยังสามารถช่วยให้เกิดการชะลอฟ้องและขายทอดตลาด หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง รายด้วยนะครับ ขณะที่การชุมนุมของเครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทยที่มีการปักหลักอยู่ที่บริเวณกระทรวงการคลังเป็นวันที่ ห้าสิบสอง แล้วยังมีเป้าหมายให้โอนหนี้ของชาวนาจากสถาบันการเงินสี่แห่งไปให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรซึ่งก็มีชาวนาและเกษตรกรเป็นหนี้ส่วนนี้กว่า ห้าหมื่น คนมูลค่ายอดหนี้เงินต้นรวมกว่า เก้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทโดยหนึ่งในผู้ชุมนุมก็บอกว่าตัวแทนของรัฐบาลแจ้งว่าจะนำเสนอคณะรัฐมนตรี ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ครับ